Cpall ดึงลิซ่าblackpink มาเป็นพรีเซนเตอร์จริงหรือไม่จริง กลายเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยและจับตามองมากที่สุดในโลกโซเชียลตอนนี้ค่ะ โดยเฉพาะแฟนคลับของลิซ่าblackpink เพราะเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีข่าวลือออกมาว่า ขณะนี้ Cpall ได้ดึงตัวลิซ่าblackpink มาเป็นพรีเซนเตอร์โปรโมทสินค้าให้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น มีการเซ็นสัญญาแล้ว และรอถ่ายทำโฆษณา คาดว่าค่าตัวในครั้งนี้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งกระแสข่าวลือดังกล่าว ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทาง Cpall ซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าblackpink ปิดฉากการเป็นพรีเซนเตอร์ สาม ปี กับค่ายโอเปอเรเตอร์เบอร์หนึ่งอย่าง เอ ไอ เอส ซึ่งทางด้าน เอ ไอ เอส แจ้งว่าได้มีการยื่นข้อเสนอไปก่อนหน้านี้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ก่อนได้รับการยืนยันปฏิเสธการต่อสัญญาของลิซ่าblackpink จากค่ายต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment เนื่องจากมีการดีลกับรายใหญ่ ที่มีการขัดผลประโยชน์กับ เอ ไอ เอส หลังจากปิดฉากไม่ต่อสัญญากับ เอ ไอ เอส แน่นอนว่าทำเอาแฟนๆลุ้นกันว่า ใครจะได้ลิซ่าblackpink ไปครอง และดูเหมือนว่าหวยจะไปออกที่ Cpall เพราะจากที่มีกระแสข่าวลืออย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่า Cpall ได้ดึงตัวลิซ่าblackpink มาเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง เพื่อความแน่ชัดของกระแสข่าวลือ เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทางด้าน The Standard World ได้สอบถามถึงเรื่องนี้ไปกับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ Cpall ซึ่งได้คำตอบกลับมาว่า ยังไม่ทราบในประเด็นดังกล่าว นอกจากนี้ทาง The Standard World ยังบอกอีกว่า ก่อนหน้านี้แหล่งข่าวที่อยู่ในแวดวงของเอเจนซี่ได้ให้ข้อมูลกับทาง The Standard World ว่า ตอนนี้บริษัทแม่ปรับนโยบายรับพรีเซนเตอร์ของลิซ่าblackpink จะรับเฉพาะแค่แคมเปญระดับ global หรือ regional เท่านั้น ไม่รับแคมเปญที่เป็น local ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมต้นสังกัดของลิซ่าblackpink ถึงปฏิเสธการต่อสัญญากับ เอ ไอ เอส เนื่องจากมีดีลกับรายใหญ่ที่มีการขัดผลประโยชน์กับ เอ ไอ เอส นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้อาจมาจากการที่ เซเว่น อีเลฟเว่น มีสินค้าของ True วางขายอยู่ด้วย และอาจมีบางแคมเปญที่จะโปรโมทสินค้าเหล่านี้ ซึ่งก็จะขัดผลประโยชน์กับ เอ ไอ เอส ทันที สรุปแล้วกระแสข่าวลือนี้จะเป็นจริงหรือไม่จริงนะคะ ยังไงก็ต้องรอทาง Cpall ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกทีนึงค่ะ